15 ความรู้ความฉลาดของคนมิลักขะยังเป็นแค่เฉโกที่เป็นโลกิยะเดิมๆตามปุถุชนเทวนิยมเป็นกันอยู่ แม้จะนับคุณค่ากันว่าเป็นความดีมีค่าสูง ก็ยังหลงวนอยู่วงวนเก่าของความรู้ความฉลาดเดียวๆเดิมๆไม่ออกไปจากกรอบเก่าที่จะมีความรู้ใหม่อันแตกแยกภาวะเป็นอื่นอัญญะไปจากเก่ากันจริงๆจึงยังชื่อว่าเฉโกโลกิยะเทวนิยมปุถุชนคนมิลักขะอยู่นั่นเอง คุณธรรมของเฉโกไม่มีใหม่ออกไปจากโลกิยะยังหนึ่งเดียวเฉโกจึงชื่อว่าเป็นความรู้แบบเดียวเก่าเดิมที่ยึดว่าคงที่เที่ยงแท้ตามพระเจ้าความเที่ยงแท้ชนี้แลที่ยังคงที่ยังดักดานอยู่ไม่ตื่นจากโลกิยะมีลักษณะของความรู้ความฉลาดเดิมที่อยู่ในกรอบของเชโกไม่มีอื่น